ปีใหม่ไทยค่ะ เรามาวางแผน ร่วมกันกับเพื่อนๆชาวราศีธนูค่ะ วันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ 13 เมษายน 2564 ค่ะ เราอ่านดวงดาวของวันที่ 13 เมษายน 2564 ค่ะ มาวางแผนร่วมกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมากมายนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ มีพลานามัยแข็งแรงนะคะ เริ่มสู่ วันใหม่ ปีใหม่ของไทย สิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นด้วยความ คิดที่สดใสนะคะ คิดบวกโลกสวยเข้าไว้ค่ะ มีความหวังมีกำลังใจให้กับตนเองนะคะ มุ่งไปข้างหน้าค่ะ ลงมือทำค่ะ เราจะวางไพ่ทีเดียวพร้อมกันแล้วมาอ่านเลยนะคะ The Sun Wheel of Fortune เก้าไม้ เอา เก้าดาบ The World พระสังฆราช สองถ้วย เก้าเหรียญ ราชาถือไม้ มาทำไมอ่ะ เดวิล แล้วก็ อีก7ใบก็คือ อนาคตของความหมาย ไพ่พระสังฆราชนะคะ อนาคตค่ะ7ดาบ แฮงแมน ราชาถือเหรียญ ไพ่ใบเดียวกันเลย 2ถ้วย 2เหรียญ The Moon เด็กถือไม้ ปีใหม่ไทยนะคะ หลังวัน ปีใหม่นะคะ หลังปีใหม่ไทย 2564 ชาวราศีธนูธาตุไฟก็ ไปเกี่ยวข้องกับ The Sun นะคะยศศักดิ์ตำแหน่งนะคะ ดาวอาทิตย์สุภะ ตนเองนั้นยศศักดิ์ตำแหน่งสุภะคือความรุ่งเรือง ความก้าวหน้า การได้รับความอุปถัมภ์ความสุขความดีงามค่ะ ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์สุภะก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะ ก็โดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ ประสบความสำเร็จได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่นะยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ โดดเด่น เป็นที่รู้จักนะคะ ดาวอาทิตย์อุตตะนะปุตตะก็คือ การริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะรุ่งเรืองสดใส เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ประสบความสำเร็จ ดาวอาทิตย์มีดาวมฤตยูอยู่ก็คือเกี่ยวข้องกับผู้คนมวลชนมากมายนะคะ เกี่ยวข้องกับ การ ติดต่อค้าขายด้วยค่ะ มีดาวพุธปัตตนิ ดาวพุธกัมมะอาชีพนะคะ ปัตตนิดาวพุธนะคะเพศตรงข้ามหุ้นส่วน การค้าด้วยนะคะดาวพุธการสื่อสารการพูดคุย การขีดขีดเขียนเขียนการเดินทางก็เกี่ยวข้องกับปัตตนินะคนรักคู่ครองหุ้นส่วน ก็ อยู่ในเรือนปุตตะนะคะมาเกี่ยวข้องกับชาวราศีธนู และมีดาวศุกร์ความรักนะคะดาวศุกร์ความรัก ก็คือดาวเจ้าเรือนอริ นะการที่จะได้มานี้ต้องต่อสู้แข่งขันได้รับชัยชนะประสบความสำเร็จค่ะ อริอุปสรรคปัญหานั้นต่อสู้มาสำเร็จนะคะและเป็นดาวศุกร์ลาภะสิ่งที่ได้มานะก็ บางครั้งก็เป็นลาภลอยฟลุกๆเนาะ แต่ บางครั้งลาภลอยฟลุกๆนี้ถ้าไม่ต่อสู้แข่งขันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะลาภะ ก็ มี ดาว จันทร์ด้วยนะคะอยู่ในเรือนปุตตะนะคะดาวจันทร์ก็คือมรดกตกทอดได้ของเก่าแก่มาทำมาค้าขายนะคะ เป็นคนยินดีรับใช้ในการบริการนะคะดาวจันทร์มรณะ มรณะก็คือมรดกตกทอดได้ของเก่าแก่มาค่ะ มาทำการงานค้าขายนะคะก็ได้รับการ ดูแล นะเอาใจใส่จาก ผู้คนที่มาติดต่อค้าขายนะคะตนเองนั้นก็ประสบความสำเร็จในการติดต่อค้าขายการใช้สื่อโซเชียลมีเดียไปใกล้ๆนี้ ประสบความสำเร็จค่ะเป็นเหมือนดวงตะวันวันรุ่งพรุ่งนี้ของเพื่อนๆญาติมิตรบริวารที่มาติดต่อด้วยนะคะเป็นคนมีแรงบันดาลใจนะ คิดบวกโลกสวยสดใส อบอุ่นด้วยจิตไมตรีมิตรภาพให้กับผู้คนทั่วไปค่ะ ก็นี่ก็คือตัวตนของชาวราศีธนูก็กำลังจะมีโชคนะคะ Wheel of Fortune กงล้อหมุนเวียนมาในรอบ 30 ปีเสาในเรือนมังกรก็คือการเงิน ตั้งแต่หลังสงกรานต์ไปเลยนะคะหลังขึ้นปีใหม่เนี่ยไปถึงวันที่ 1 มีนาคม 2566 กระดุมพระการเงินสิ่งที่มีค่านี้ได้มา จากการงานโดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ ก็ จะมีการเงิน ดาวเสาร์ในเรือนมังกรนะการเงินก้อนโตจาก โชคชะตาฟ้าลิขิตหมุนเวียนความสุขเข้ามานะคะในรอบ 30 ปีต่อมานี้นะคะ ได้การเงินดีมากมั่นคงในรอบ 30 ปีค่ะ ตั้งแต่หลังสงกรานต์ไปนี้มั่นคงได้ก้อนโตมากมายเลยค่ะจาก โชคชะตากำหนดแล้วชาวราศีธนูกำหนดเองด้วยนะคะที่เหลือนะคะ ก็ ไปเกี่ยวข้องกับบริวารพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรนะคะ The World ก็คือดาวเสาร์ ในเรือนการเงินเช่นเดียวกันค่ะติดต่อค้าขายในการเงินอุดมสมบูรณ์ดาวเสาร์ ในเรือนมังกรด้วยนะคะ สติปัญญาความสามารถอุดมสมบูรณ์มีความสุขนะคะ หลักทรัพย์บ้านที่ดินนี้ มีความสุข บริบูรณ์เลยค่ะ ก็ไปเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารทางไกลนะชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลการเงินนี้ได้มามากมายจากการติดต่อค้าขายไกลๆนะคะประสบความสำเร็จมากเลยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์มาเยือนเลยค่ะก็ ถ้าในเรื่องของ สุขภาพก็ นอนดึกไปหน่อยเนาะก็ระวังแค่การ นอนไม่ ค่อยจะหลับเนาะ ทำงานมากมายเนาะ กลางค่ำกลางคืนก็พักผ่อนให้เป็นเวลานะคะ เพราะการ หาการเงินรายได้นะอยู่ในช่วงที่ การเงินรุ่งเรืองนะคะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะมี ผู้คนมากมายแวดล้อมไปด้วยกัลยาณมิตรมาสนับสนุนเรื่องการเงินรายได้นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนี่ก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะก็ไปพบกับเพื่อนสนิทนะคะ มาใกล้ชิด คอยติดตามดูแลนะคะเป็น คนที่รู้จักกันมายาวนานนะคะ สิ่งที่ ตั้งใจมุ่งหวังการงานนี่ก็ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ในเรื่องความโสดที่โสดมายาวนานนี้ อันนี้ก็อีก7ใบนี้จะมาบอกถึงอนาคตของพระสังฆราชนะ งานนั้นเป็นงานทำเวลานะคะงานรับราชการค่ะเป็นครูบาอาจารย์นะคะถ่ายทอดวิชาความรู้ประสบความสำเร็จค่ะ ขี้บ่นชอบสอนด้วยนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะคุ้มครองให้แคล้วคลาด อยู่เสมอนะคะสำหรับ คนที่ จะสอบแข่งขันก็มีโอกาสได้ประสบความสำเร็จสอบติดถึงสถาบันระดับประเทศนะคะ สำหรับท่านที่มีเกณฑ์จะ เตรียมพร้อมเดินทางไปต่างประเทศ ก็จะมีโอกาสนะคะ หลังจาก1นะคะ1มีนาคม 2566 นะหรือหลังสงกรานต์นี้ก็เตรียมพร้อมเดินทางได้เลยนะคะ ก็ไม่มีอุปสรรคนะคะติดต่อค้าขายไกลๆประสบความสำเร็จแต่ให้มันดูแล สุขภาพนะคะการนอนให้เป็นเวลานะคะ ก็ ระวังสายตาด้วยนะคะ สำหรับ สิ่งที่ คิดเอาไว้ในใจ ก็ประสบความสำเร็จนะคะเป็นพ่องานแม่งานการเงินดีมากนะคะ ก็ มีคนรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนรัก เดวิลนี่ก็คือ ราหูเนาะสัจจะเพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาตินะหรือการค้าขายก็ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะได้ทำงานเป็นพ่องานแม่งานประสบความสำเร็จกับงานที่ผู้คนมาสนับสนุนท่านครูบาอาจารย์นะถ่ายทอดวิชาความรู้ เป็นผู้ให้ค่ะ เดวิลก็คือ สัจจะการค้าขายเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินี่นะคะ เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ ดาวพฤหัสพันธุนะคะดาวพฤหัสพันธุครอบครัวก็ทำงานที่หลักแหล่ง ที่บ้านที่ทำกินของตนเองดาวพฤหัสก็คือชาวราศีธนูธาตุไฟเองนั่นแหละค่ะ เป็นผู้มีความสุขุมรอบคอบเป็นผู้ใหญ่ประสบความสำเร็จในการงาน รับราชการเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้เป็นผู้ให้นะคะ ดาวพฤหัส นั้น ก็ ไปอยู่ ในเรือนราหูนะคะเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะคะทำมาค้าขายเกี่ยวข้องกับ สื่อโซเชียลมีเดียก็สำเร็จนะคะ พฤหัสอยู่ในเรือนราหูราหูก็ไปอยู่ในเรือนอรินะ อังคารราหูในเรือนอริก็ ไปพบ กับ ความรักนะ เป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนนะคะคนคนนั้นก็ เป็นผู้ใหญ่ กว่าชาวราศี ธนูนะมีอายุมากกว่า ก็แอบรักกันมานานนะอดทนรอคอยไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกัน ทำงานเสียสละเหมือนกันเลยค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งนั้นก็ รอคอยกันและกัน มานานพอสมควรนะเนาะ หรือรอคอยกันมามากมานานนะ จนแช่แข็งเลยเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะเป็นเศรษฐีนะการเงินดีมากค่ะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกัน นะคะเป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนค่ะเนี่ยไม่มีปัญหาเลย คนมี การเงิน มาพบกันค่ะการเงินดีนะชาวราศีธนูไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเพราะประสบความสำเร็จจากการงานที่ทำมายาวนานนะคะเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ค่ะ มีเกณฑ์เดินทาง ไปต่างแดนนะคะ ก็ได้พบกับเพื่อนกัลยาณมิตรกันนะคะ เพื่อนเก่าค่ะหมุนเวียนมาเจอกัน เป็นเพื่อนเก่าคิดถึงกันนะคะ ต่างฝ่ายนี้ก็ เป็นเพื่อนสนิท กัลยาณมิตรนะเพื่อนเก่ากันนะ The Moon นี่ก็คือวินาศนะดาวอังคารปุตตะ ดาวอังคารวินาศนะเป็น เพื่อนที่สนิทกันมายาวนานนะ อังคารวินาศนั้นก็ไปอยู่ในเรือนอริ แล้วก็มีดาว ราหูอยู่ด้วยก็เป็นเพื่อนเก่ากันเนี่ยค่ะเพื่อนเก่ากันมาก่อน เพื่อนเก่าคนนี้นะผู้ใหญ่กว่าเนี่ย เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ ชาวราศีธนูกับเขารู้จักกันมายาวนาน เป็นไปได้ก็คือเขาอาจจะ มีลูกติดมาด้วยนะ ปุตตะ ดาวอังคารวินาศ ไปอยู่ในเรือนอริผ่านการมีเจ้าของมาแล้วนะ ท่านชาว ราหูเนี่ยต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ที่ ชาวราศีธนูไปเกี่ยวข้องนี่นะกับเพื่อนทางไกลนะ เขา ผ่านการมีอุปสรรคปัญหามีอริมาแล้วนะราหูไปอยู่ในเรือนอริเคยมีเจ้าของมาแล้วนะคะ แล้วก็ พัดพรากห่างไกลกันนะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะวินาศชาวทางไกลค่ะ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น ก็ มีลูกติดมาด้วยนะอรินะ ราหูกับดาวอังคารอยู่ในเรือนอริแล้วดาวเจ้าเรือนอริคือดาวความรักนั้นไปอยู่ในเรือนปุตตะ ก็ เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็กลับมาพบกับ ชาวราศีธนูธาตุไฟใหม่ คนเก่าค่ะวนเวียนและเวียนวน ยินดีนะคะ เพื่อนเก่าคนรู้จักกันนะ ไม่ได้ ร่วมใช้ชีวิตกันนะกลับมาพบกันใหม่อดทนรอคอยอดทนได้รอคอยได้นะ เป็นผู้เสียสละ ทำงานปิดทองหลังพระเช่นเดียวกันค่ะ เป็นคนศีลเสมอมาเจอกันนะคะ รักแท้จะมี การ ได้พบปะนะคะ มีโอกาสได้ สู่ขอมั่นหมายกันนะคะ ตามประเพณี ยินดีด้วยค่ะ เพื่อนสนิทใกล้ชิดกันเหมือนญาติ แอบรักกันมายาวนานกลับมาพบกันใหม่ค่ะ ให้คำแนะนำนะคะ New Beginning ค่ะ ชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ เหมือน The Sun คิดบวกโลกสวย เป็นแสงสว่างให้กับญาติมิตรทั่วไปนะคะ Forgiveness สิ่งเก่าๆก็ให้อภัยนะคะ คนที่เข้มแข็งเท่านั้นที่จะให้อภัยตนเองและให้ผู้อื่นได้ การให้อภัยคือ การ ที่ เรานั้น รู้จักตนเองนะคะ คนเข้มแข็งเท่านั้นค่ะ เริ่มที่จะให้อภัยตนเองก่อนแล้วแผ่ออกไปให้อภัย กับผู้อื่นนะคะ ชาวราศีธนู Forgiveness นะ เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งนะคะ เป็นผู้ให้ การให้อภัยนั้น เป็น สิ่งที่ ชาวราศีธนูได้เรียนรู้แล้วก็แบ่งปันให้กับญาติมิตรต่อไปค่ะ Forgiveness ค่ะ Charity เป็นคนที่จิตใจดีชอบทำบุญสุนทานนะคะ เป็นผู้ให้นะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ เป็นคนจิตใจดีค่ะ ยินดีกับ ชาวราศีธนูนะคะ กับ วัน หลังปีใหม่ไทยนะคะ โชคดีนะคะ คิดบวกโลกสวยสิ่งดีๆเกิดขึ้นหลังจากปีใหม่นี้ค่ะ มีความ